สวัสดีค่ะ มาพบกับ Power Buy Guru รู้ลึกรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า ไอ ที นะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้านะคะ เป็น JBL นะคะ ลำโพง JBL พกพานะคะ รุ่น JBL Charge ห้า นะคะ มาชมกันเลยค่ะ สำหรับปุ่มการใช้งาน มีปุ่มเปิดปิด ปุ่มบลูทูธ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มหยุดการเล่นเพลง และปุ่ม Party Boost เรามาดูไฮไลท์ JBL Charge ห้า กันค่ะ เป็นลำโพงบลูทูธพกพา วัสดุทนทาน แบตเตอรี่นานสูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมง มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกเจ็ด เป็น power bank ได้ เชื่อมต่อบลูทูธพร้อมกันถึง สอง เครื่อง รับรอง Party Boost เชื่อมต่อลำโพงได้มากกว่า หนึ่งร้อย ตัว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงลำโพงกันเลยค่ะ
I found myself dreaming in silver and gold, like a scene from a movie.
JBL Charge ห้า ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ Power Buy ออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ